อยากจะเย็นแม่เอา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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอโอเคแค่นี้ก็เขินเลย
เฮ้ยเราต้องมั่นใจหน่อยมั่นใจหน่อย
เอ เอโอเคเจฮะ
A O K J
อ่าเดี๋ยวพวกเรานะพวกเรานะ
อ่ะ
เราเอ้ยไม่พวกเราเราสองคนอ่าสามสองหนึ่งเราสองคนเอ
สาม เออ เราสองคน A O K J ครับผม
โอเคเจ อารมณ์เหมือน A โอเคเจ
เออ
เอออาร์มโอเคจื้อแต่จริงแล้วเป็นอาร์มโอฮาน่ากับขงจื้อนะ
เออ ของเจ๊ เราทำช่องนี้มาเพื่อ
ใส่เพลงล้วนๆ
ใช่
คอนเทนต์ในนี้จะมีแต่เพลงอย่างเดียวเลย
เพลงที่ทุกคนจะได้ติดตามกันฟังแต่เพลง
ถูกต้อง
อ่าไม่ได้เห็นเรามาทำรายการอะไรเลย
ถูกต้องเราจะใส่ลงแค่เพลงนะครับผม
เพลงล้วน
นะ ก็รอติดตามฟังกันด้วยตามชมกันด้วย ว่าเพลงจะออกมาเป็นยังไง ก็เกริ่นๆก่อนว่ามีทั้งเพราะทั้งตลกทั้งฮา
ๆรวมกันหมดเลย
แต่เป็นเพลง
ใช่
นะ โอเคครับยังไงก็กด sub ไว้ก่อน
ใช่ครับ ฝากกด sub ด้วย
รอไว้ก่อน เพราะว่าเพลงแรกอะบอกเลยว่าเสร็จแล้วด้วย
เสร็จ
เสร็จแล้วด้วยเดี๋ยวรีบๆลงเลย
เออ
นะ แค่นี้แหละ bye
A O K J
จำไว้ให้แม่น ไม่ใช่ AJDV นะไอ้สัตว์
กด sub ด้วย